สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตัวกลมนะคะ วันนี้ก็มาเหมือนอาหารสุขภาพเลยเนาะ แต่ก็ไม่ไม่ใช่อะจ้ะ อันนี้ก็มากับผักเยอะแยะเลยเนาะ วันนี้แม่จะมาพามาผัด วุ้นเส้นนะคะ ผัดวุ้นเส้นนะคะ ใส่ไข่ใส่หมูนะคะ อันนี้แม่ก็หั่นแครอทไปแล้วนะคะ ใส่หั่นหอมใหญ่ มะเขือเทศ หั่นเตรียมรอไว้เลยนะคะ คือแม่จะใส่ผักเยอะหลายอย่างมากเลย ไม่รู้ผัดผักหรือผัดวุ้นเส้นเนาะ แม่ก็จะทุบกระเทียมไว้ผัดเลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วแม่ก็จะมาหั่นขึ้นช่ายนะคะ แม่ไม่มีต้นหอมนะคะ แม่ก็เลยไม่ได้ใส่ต้นหอมไปด้วยนะคะ แล้วแม่ก็จะมาฉีกเห็ดนะคะ แม่ใส่เป็นเห็ดเข็มทองนะคะ ถ้ามีเห็ดหูหนูก็ใส่เห็ดหูหนูได้นะ แต่ว่าแม่ชอบกินเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ แม่ก็เลยใส่เห็ดเข็มทองไปเนาะ แล้วก็มีราคาถูกกว่าด้วยค่ะ แล้วก็หั่นกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีนี้แม่เอาไปล้างน้ำแล้วนะคะ หั่นกะหล่ำปีเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเห็ดหอมเลยค่ะ แล้วก็หั่นหมูหั่นอะไรเตรียมไว้เลยนะคะ คือตอนหั่นหมูแม่ไม่ได้ถ่ายนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาผัดกันเลยนะคะ แม่ก็จะเอาไข่ลงไป ไปคั่วในกระทะก่อนนะคะ แม่ใส่ไข่ไปสามลูกนะคะ ถ้าเราต้องการให้ไข่ฟูนะ เราต้องคนแบบนี้นะคะ เพื่อให้แบบไข่แบบฟูขึ้นมานะคะ แบบมันจะเป็นเนื้อแบบฟูๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแม่ก็จะตักขึ้นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาผัด เอ่อ มาเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เอากระเทียมใส่ลงไปนะคะ แล้วก็หอม เห็ดหอมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดกับกระเทียมไปให้หอมเลยนะคะ เห็ดหอมต้องเอาไปผัดก่อนนะคะ มันจะหอมมากเลย แล้วก็จะอร่อยมากเลยค่ะ แม่ชอบกินเนาะ แล้วแม่ก็จะใส่หมูไปเลยจ้า แม่จะใส่หมูไปนิดเดียวนะจ๊ะ วันนี้เนาะ ก็ไม่นิดนะ มันก็เยอะอยู่จ้ะ พอผัดหมูเริ่มสุกนะคะ แม่ก็จะใส่เป็นวุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ แม่ใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ แม่ก็ปรุงรสเลยค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำ มันจะต้องออกหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็ซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็รสดีค่ะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามรสชาติของตัวเองเลยนะคะ แล้วแม่ก็จะใส่ผักทุกอย่างลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เออ แล้วเราก็ เราก็เทไข่ลงไปด้วย ไข่ที่เรา ตักแยกไว้นะคะ แล้วเราก็จะผัดให้เร็วที่สุด เราใช้ไฟแรงนะคะ อันนี้เราก็ผัดไปเลยจ้า สีสันน่ากินไหม คือแบบ อร่อยมากกินแบบ ไม่ต้องกินกับข้าวเลยนะคะ กินเล่นไปเลยจ้า นี่ทุกอย่างก็สุกแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ ผักกับวุ้นเส้นก็แบบพอกันเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ